ทำเป็นเท่เท่มากแหม อ้วนอะไรวะเนี่ยอ้วน อ้วนพะเนินทุ่งเหรออ้วนเขาพะเนินทุ่ง อ้วนเขาใหญ่ อ้วนแก่งกระจาน ที่ไหนวะอ้วน อ้วนเกาะช้าง อ้วนเกาะช้าง อ้วนระยอง อุดรธานี ก็ น่าจะมีมากกว่านี้แล้วก็ น่าจะเป็น สุนัขตัวเดียวในประเทศไทยอ่ะที่ได้ขึ้นเขาพะเนินทุ่ง นายเท่จริงๆนะอ้วน นายได้ขึ้นเขาพะเนินทุ่ง สู้สู้สู้กล้องหน่อยสู้กล้องหน่อยสู้กล้องหน่อย อะไรวะ ทำเป็นเขิน นั่นแหละอย่างนี้แหละเท่มากนายหล่อมาก หล่อมากหล่อมากหล่อมาก โอเค1 2 3คัด